ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับชั่วโมงแรกนะคะที่เราจะเรียนในวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะบทที่ 1 ก็คือเรื่องจำนวนจริงค่ะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับจำนวนจริงจริงๆแล้วนะคะจะเป็นเนื้อหาในชั้นม.ต้นนะคะซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนมาแล้วในคาบแรกนะคะก็จะเป็นการทบทวนค่ะก่อนหน้านี้นะคะคุณครูให้นักเรียนเตรียมความพร้อมนะคะให้นักเรียนเขียนตารางบันทึกแบบฝึกหัดในด้านซ้ายมือของสมุดนะคะคราวนี้นะคะในด้านขวามือของสมุดนะคะให้นักเรียนเขียนบทที่1นะคะบทที่1จำนวนจริงค่ะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะจดเนื้อหาสไลด์นะคะลงในสมุดด้วยอันดับแรกนะคะเรามารู้จักแผนผังจำนวนหรือว่า number diagram นะคะเรามาเริ่มต้นดูตรงที่จำนวนเต็มค่ะจำนวนเต็มนะคะสัญลักษณ์จะเป็นตัว Z หรือไม่ก็ตัว I นะคะแต่ส่วนใหญ่นะคะจะนิยมใช้ตัว Z นะจำนวนเต็มนะคะจะประกอบไปด้วย3ประเภทนะจะมีจำนวนเต็มบวก 0 แล้วก็จำนวนเต็มลบค่ะจำนวนเต็มบวกมีอีกชื่อหนึ่งก็คือจำนวนนับค่ะจำนวนเต็มบวกก็อย่างเช่นเลข 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะ0ก็คือมีแค่0แค่จำนวนเดียวแล้วก็จำนวนเต็มลบนะคะก็เริ่มต้นตั้งแต่ลบ1ลบ2ลบ3ไปเรื่อยๆนะคะ3ประเภทนี้ก็คืออยู่ในจำพวกของจำนวนเต็มค่ะอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือจำนวนที่ไม่ได้เต็มก็คือมีจำนวนที่เป็นพวกเศษส่วนกับทศนิยมนะคะซึ่งเราก็จะแยกย่อยของทศนิยมไปอีกก็คือทศนิยมที่มันรู้จบกับไม่รู้จบทศนิยมรู้จบนะคะก็อย่างเช่น 0.5 1.12 3.75 แบบนี้นะคะจะเป็นทศนิยมที่รู้จบนะคะจะกี่ตำแหน่งก็ได้นะคะส่วนทศนิยมที่ไม่รู้จบนะคะก็จะแบ่งออกเป็นทศนิยมแบบไม่รู้จบแบบซ้ำกับไม่รู้จบแบบที่ไม่ซ้ำไม่รู้จบแบบซ้ำนะคะก็จะเป็นกลุ่มพวกทศนิยมซ้ำอย่างเช่น 1.121212 ไปเรื่อยๆแบบนี้จะเป็นทศนิยมไม่รู้จบแบบซ้ำนะคะส่วนไม่ซ้ำก็คือตัวทศนิยมนะคะไม่สามารถที่จะแบ่งกลุ่มเป็นทศนิยมซ้ำได้เลยนะคะเป็นจำนวนแล้วแต่นะคะว่าเป็นจำนวนอะไรก็ได้อย่างเช่น 0.7518295 แบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจำนวนเต็มกับจำนวนไม่เต็มนะคะสองกลุ่มนี้นะคะจะอยู่ในจำนวนตรรกยะค่ะนั่นหมายความว่าจำนวนตรรกยะนะคะหมายถึงจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้จำนวนเต็มก็เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้นะคะอย่างเช่น5ลบ 3 0 พวกนี้นะคะจะมีเลข 1 ซ่อนอยู่นะคะ จะเป็นตัวส่วนของมัน ส่วนเศษส่วนก็เป็นตัวส่วนมีตัวส่วนอยู่แล้ว และทศนิยมนะคะ ก็สามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้นะคะ ทั้งจำนวนเต็มกับจำนวนไม่เต็มจะอยู่ในพวกของจำนวนตรรกยะค่ะ ส่วนจำนวนอตรรกยะนะคะ จะเป็นจำนวนที่ตรงกันข้ามกับตรรกยะก็คือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ ตรรกยะกับอตรรกยะนะคะ จะอยู่ในกลุ่มของประเภทจำนวนจริงค่ะ ส่วนจำนวนจินตภาพนะคะ อย่างเช่นเป็นค่ารากที่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างในนะคะจำนวนทั้งหมดนี้นะคะ จะอยู่ภายใต้ของจำนวนเชิงซ้อนค่ะ ค่ะ จากที่คุณครูได้ให้ความหมายของจำนวนตรรกยะนะคะ ตรรกยะหรือ rational number ก็คือจำนวนที่สามารถเขียนแทนได้ด้วยเศษส่วน หรือพูดง่ายๆก็คือจำนวนที่สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ แต่มีข้อแม้นะคะในทางคณิตศาสตร์ก็คือตัวส่วนต้องไม่เท่ากับ0ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เลข 5 5 ก็คือ5ส่วน1นั่นเองนะคะ3ส่วน4 13ส่วน6 1.3 1.414 1.23 23 ซ้ำ ลบ 0.177 177 ซ้ำ 0.217 17 ซ้ำ ค่ะ ส่วนจำนวนอตรรกยะนะคะ ก็คือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างค่ะ ยกตัวอย่างจำนวนทศนิยมซ้ำแบบไม่รู้จบนะคะ อย่างเช่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 0 1 1 1 แบบนี้นะคะ จะเป็นจำนวนอตรรกยะค่ะ หรือลักษณะนี้นะคะ ให้เด็กๆให้พวกเราสังเกตดูนะคะ ลักษณะของเลข0นะคะ มันไม่สามารถที่จะจัดชุดให้อยู่ในกลุ่มของทศนิยมซ้ำได้เลยนะคะ ว่าซ้ำ1ตำแหน่ง 2ตำแหน่ง หรือ3ตำแหน่ง การที่มันเพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะ มันจะไม่อยู่ในกลุ่มของทศนิยมซ้ำค่ะ อย่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ หรือค่าที่เป็นค่าที่อยู่ในรูทหรือรากที่2นะคะ นี้รากที่2ของ2รากที่2ของ3หรือรูท3รูท5รูท6หรือที่เป็นเศษส่วนแต่ยังติดค่ารูทอยู่ในส่วนนะคะ อย่างเช่น1ส่วนรูท2ลบรูท3ส่วน2แล้วก็ค่าพายค่ะ เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในชั่วโมงที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียน เขียนแบบฝึกหัดต่อจากที่เราจดเนื้อหาเมื่อกี้นะคะ ขึ้นเป็นแบบฝึกหัดครั้งที่ 1 นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะ แบบฝึกหัด 3.1 หน้า 100 130 นะคะ ให้นักเรียนทำข้อ 1 ใหญ่กับข้อ 2 ใหญ่ลงในสมุดเลยนะคะ โดยข้อ 1 ใหญ่นะคะ ให้นักเรียนพิจารณานะคะจำนวนที่โจทย์กำหนดให้นะคะว่าจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนนับ จำนวนเต็มจำนวนตรรกยะหรืออตรรกยะนะคะ จากโจทย์ที่เขาให้มาตรงนี้ ส่วนข้อ 2 นะคะ ให้พิจารณานะคะ จากโจทย์ที่เขาให้มานะคะ ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเนื้อหา ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ พร้อมจดเนื้อหาตามสไลด์ทั้งหมด และทำแบบฝึกหัดในครั้งที่ 1 หลังจากนั้นนะคะคุณครูจะ โพสต์นะคะ เพื่อให้นักเรียนส่งการบ้านค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ